สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นแนวข้อสอบเข้าม.4 นะคะ ข้อที่ 49 นะคะ เดินทางมาถึงข้อ 49 แล้วเนาะเขาบอกว่ากราฟของสมการในข้อใดต่อไปนี้นะคะ ที่มีจุดยอดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่พิกัด -15 อ่ะดูดีๆนะ ถามว่ากราฟของสมการในข้อใดต่อไปนี้นะคะ มีจุด -15 เนี่ยเป็นจุดยอดสูงสุด จุดยอดในที่นี้ก็คือเป็นจุดสูงสุดต่ำสุดเนาะเป็นได้หมด แต่อย่างข้อนี้เขา fix มาเลยว่าต้องเป็นจุดสูงสุดถูกไหมคะ ซึ่งจุดสูงสุดแสดงว่ากราฟมันจะต้องคว่ำถูกไหมซึ่งถ้ากราฟคว่ำบอกอะไรเราได้บ้าง กราฟคว่ำนะคะ เป็นการบอกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปทั่วไปกันก่อน y นะคะ เท่ากับ ax กำลังสองบวก ax บวก b อันนี้คือสมการกำลังสองนะคะ a เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภท คือถ้า a เป็นบวกเนี่ย กราฟจะหงายนะคะ ซึ่งถ้ากราฟหงายเนี่ยมันก็จะมีค่าต่ำสุดนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่า a เป็นลบนะคะ กราฟจะคว่ำ ถ้ากราฟคว่ำนะคะ ก็จะเป็น จุดสูงสุดนะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเขาบอกว่ามันเป็นจุดยอดสูงสุด สูงสุดหมายความว่าไงอ่ะก็มาดูที่พี่อ้อมเขียนตรงนี้นะคะ สูงสุดก็คือความซึ่งความหมายความว่าหน้า x กำลังสองจะต้องติดลบ เพราะฉะนั้นตัดช้อยข้อกอไก่กับข้ององูทิ้งไปได้เลยนะคะ คราวนี้ เรามาเช็คข้อขอไข่กับข้อคอควาย วิธีการเช็คนะคะ ก็คือจะต้องจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะคะ จัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์อันนี้พี่อ้อมขยับก่อน เรามาเช็คข้อขอไข่กันก่อนเนาะ ก็คือ y นะคะ เท่ากับลบ x กำลังสองลบ 2x บวก4นะคะ จัด แบบง่ายที่สุดเลยก็คือทำให้หน้า x กำลังสองเป็นบวก ซึ่งตอนนี้ค่ะมันเป็นลบ เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็จะได้ดึงลบออกนะคะ เวลาดึงจากทุกพจน์นะคะ ก็จะได้เป็นอันนี้ดึงลบออกก็ไม่เหลือ ดึงลบออกก็ไม่เหลือเนาะ ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก 2x นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นลบ4เพราะว่าลบเจอลบนะคะ สุดท้ายก็จะกลับมาเป็นบวก คราวนี้วิธีการจัดเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ให้เรา fix ที่ก้อนที่มี x นะคะ ต้องใส่กำลังสองซึ่งตรงนี้ค่ะตัวเชื่อมมันเป็นบวกเนาะดังนั้นข้างในพี่อ้อมก็จะเป็นบวกนะคะ ข้างหน้าเป็น x แน่นอน เพราะ x ยกกำลังสองได้เป็นตัวนี้นะคะพจน์กลางตรงนี้เราท่องว่า2หน้าหลัง ถามว่า2คูณหน้าเนี่ยโอเคมันเป็น 2x เราต้องคูณอะไรอะถึงจะยังคงเป็น 2x เหมือนเดิม ก็ต้องคูณ1ถูกไหมคะ คราวนี้หลังกำลังสองอะมันได้1แต่สิ่งที่โจทย์อยากได้คือลบ4เรามี1อยู่แล้วทำยังไงถึงจะเป็นลบ4ก็แปลว่าต้องเติมลบ5เข้าไปถูกไหมอันนี้ก็กระจายเครื่องหมายลบกลับเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็นลบ x บวก1ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ลบนะคะ เจอกับลบตรงนี้ มีค่าเป็นบวกนะคะ ดังนั้นอันเนี้ยแน่นอนว่าตอนแรกเนี่ยหน้า x กำลังสองมันเป็นลบอยู่แล้วเนาะ ก็จะได้ว่าสรุปนะคะ จุดยอด ก็คือลบ1 5ลบ1มาจากไหนลบ1ก็มาจากเลขในวงเล็บนะคะ จาก x บวก1ไปเท่ากับ0แต่ว่าเลข5เนี่ยตัวที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ เราสามารถดึงมาใช้ได้เลย อันนี้ค่ะเราก็จะได้พิกัดเป็นลบ1 5เหมือนข้อ เหมือนตัวที่โจทย์ให้มานะคะ เหมือนตัวที่โจทย์ถาม เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบใช้ข้อขอไข่ได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวพี่อ้อมจะคิดข้อคอควายให้ดูอีกกรณีหนึ่งเนาะ เพราะว่าเผื่อน้องๆบางคนอาจจะเช็คจากงองูคอควายขึ้นไปไล่ขึ้นไปแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นข้อคอควายพี่อ้อมแบ่งก่อน ถ้าเป็นข้อคอควาย สมการคือ y เท่ากับลบ x กำลังสองลบ 2x บวก 2x แล้วก็บวก8นะคะ อันนี้เราก็ดึงเครื่องหมายลบออกเป็น x กำลังสองลบ 2x ลบ8ถูกไหมเพราะว่าลบเจอลบเป็นบวก ลบเจอลบเป็นบวก แล้วเราก็จัดนะคะให้อยู่ในวงเล็บ ก็จะได้เป็น x ลบ1ซึ่งตรงนี้ค่ะ ตรงนี้กำลังสองมันได้1แต่โจทย์อยากได้ลบ8ถูกไหมแปลว่าเราก็ต้องเพิ่มลบ9เพราะ1ลบ9ได้ลบ8แล้วก็กระจายเครื่องหมายลบกลับเข้าไปนะคะ ลบเจอลบก็เป็นบวก ดังนั้นนะคะ อันเนี้ยจุดยอดอะ จับ x ลบ1อะ ไปเท่ากับ0ซะ x ก็จะมีค่าเป็น1แล้วก็9ซึ่งมันไม่ใช่ตัวที่โจทย์ถามเห็นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบใช้ข้อขอไข่ได้เลยนะคะ